กำลังมองหา ตามหาจั่นที่แตกแล้วแล้วก็พร้อมที่จะ ผสมเกสรกับตัวเมีย เราเตรียมตัวผู้นะคะ ตัวผู้ ถือไว้ในมือเลยค่ะ เกสรตัวผู้ถือไว้ในมือ เจอไหมเอ่ย เกสรตัวเมียที่พร้อมที่จะ
อันนี้เดี๋ยวก็แตก
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก็แตก พรุ่งนี้ อันนี้แตก
คุณเจบอกว่าเจอแล้วนะคะ ตัวเมียที่แตกจั่นแล้วใช่ไหมคะ
ตัวนี้แตกแล้วพร้อมที่จะผสม
อ๋อ นี่เหรอคะ แตกแล้ว มันจะเป็น
มันต้องให้มัน ให้มันอิ่มเต็มที่ให้มันแตก
เหมือนมะพร้าวที่ว่ามันจะเป็นช่อๆแบบนี้ใช่ไหมคะ อุ้ยระวังค่ะ
อันนี้คือสมบูรณ์คือมันจั่นบนถ้าแตกก่อนคือสมบูรณ์
อ๋อ ถ้าจั่นบนแตกก่อนคือสมบูรณ์
เพราะว่ามันจะต้องออกจากข้างบนลงล่าง
โอเค อันนี้
อันนี้เยอะหน่อยประมาณห้าจั่นต้นนี้